ก๊อฟลอง quiz ครับ quiz ที่จะมาทายเกี่ยวกับหนังแล้วก็ซีรีส์กัน แต่วันนี้จะมาสายแอนิเมชันนะ เดี๋ยวเราจะมีทั้งหมด 4 ฉาก 4 เรื่องให้ดู และตอบได้ว่า 4 ฉากที่เห็นนี้ครับมาจากแอนิเมชันจากดิสนีย์หรือพิกซาร์เรื่องอะไรครับ แต่อยากจะบอกว่าฉากที่เห็นนี้ไม่ได้ฉากธรรมดานะ เพราะว่ามีการปรับเปลี่ยนรูปบางจุดครับที่ทำให้คุณเนี่ยตอบไม่ได้แล้วก็ยากขึ้นแน่นอนมา เริ่มเลย โอเค สีภาพนี้ครับมาจากแอนิเมชันเรื่องใดบ้างจากดิสนีย์หรือพิกซาร์ครับอ่ะตอบได้หรือเปล่า เปลี่ยนภาพแล้วนะ ไม่ได้แบบดูง่ายๆนะ เออ คิดว่าได้ไหม คอมเมนต์ก่อนหมดเวลานะสี่ข้อคิดว่าได้กี่ข้อฮะ ตอนนี้ใกล้หมดเวลาแล้วฮะ เรื่องอะไรบ้าง นั่นน่ะสิ ใกล้หมดเวลาแล้ว แล้วก็หมดเวลาครับผม มาเดี๋ยวเรามาเฉลยกันครับ ภาพที่หนึ่งรู้ไหมฮะ เรื่องอะไรหูเอกลักษณ์มากเลย ก็คือเรื่อง Up นะครับผม อยากจะบอกว่าเป็นการดูแอนิเมชันที่เราชอบมากเลยโดยเฉพาะฉาก feedback คือแบบซึ้งอ่ะ ซึ่งมันเป็นเรื่องราวของปู่นะฮะที่อยู่ในบ้านคนเดียวแต่ว่าที่ของนางก็จะโดนไล่เนาะซึ่งปู่คนนี้ก็รักบ้านมากไม่อยากจะให้แบบขายที่หรืออะไรสุดท้ายนางทำอะไรรู้ไหมนางเอาลูกโป่งแบบว่าหลายลูกมากแบบจุดพุ่งขึ้นไปบนอากาศแล้วก็ลอยไปพอบ้านเลย เพื่อที่จะไปที่ที่หนึ่งแต่ไม่วายมีเด็กติดไปด้วยครับเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อต้องไปลุ้นต่อครับอยากจะบอกว่าแอนิเมชันเรื่องนี้นะฮะได้รางวัลออสการ์สาขาแอนิเมชันยอดเยี่ยมแห่งปีด้วยครับ
Afternoon.
ภาพที่2คุณไหมกับหมาตัวนี้มาจากเรื่องอะไรครับคำตอบคือโคโค่ครับผมเราชอบหนังเรื่องนี้มากเพราะว่าเขาแบบว่าใช้รายละเอียดของใบหน้าคนจริงๆมาสเก็ตทำเป็นแอนิเมชันโคตรเหมือนโดยเฉพาะคุณยายโคโค่ที่แบบสุดมากครับผมซึ่งหนังเรื่องนี้นะครับได้รางวัลนะครับจากลูกโลกทองคำครับกับแอนิเมชันยอดเยี่ยมแห่งปีครับเป็นเรื่องราวของชายหนุ่มที่หลุดเข้าไปในโลกของวิญญาณครับและก็ต้องหาคนในนั้นซึ่งเป็นวีรบุรุษของเขาครับทำการพาเขาออกมาจากโลกวิญญาณของเขาให้ได้เลยครับผมตัวหนังนะครับเราจะบอกว่าสนุกอะต้องไปหาดูให้ได้ครับภาพที่3ครับภาพนี้โหดูยากเหมือนกันนะเพราะว่าเปลี่ยนมาเลยฮะยกเว้นฉากหลังครับเรื่องนี้คือเรื่อง Inside Out ภาคแรกเลยครับผมซึ่งอยากจะบอกว่าตัวหนังเรื่องนี้ครับผมได้รางวัลออสการ์สาขานะครับภาพยนตร์แอนิเมชันยอดเยี่ยมแห่งปีด้วยครับผมเป็นเรื่องราวของหญิงคนหนึ่งครับผมที่นางเนี่ยมีตัวควบคุมสมองเป็น5กลุ่ม5อารมณ์ด้วยกันครับผมแต่ว่าวันหนึ่งเนี่ยตัวควบคุมหลักนะครับความจำหลักเนี่ยและหลุดหายไปครับทุกคนก็ต้องทำการช่วยกันตามหาไอ้สิ่งที่หายไปเพื่อจะควบคุมลักษณะนิสัยนะครับของตัวเด็กคนนี้ให้อยู่หมัดให้ได้ครับผมตัวหนังเลิศจริงๆฮะ
I'm joy. This is sadness. That's anger. This is disgust. And that's fear.
Ah, look out!
Come on, group hug! You too, anger.
Don't touch me.
และภาพสุดท้ายภาพนี้ครับคือเรื่องอะไรมีแต่ปลาพอเดาได้ไหม และเรื่องนี้คือเรื่อง Finding Nemo นะครับผม แกจะบอกว่าเป็นหนังที่เราดูบ่อยมากแล้วก็แบบเด็กมากเลยตอนนั้นครับผม ซึ่งเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคุณพ่อนะครับที่ตามหาลูกที่หายไป เพราะว่าโดนชาวประมงจากโลกมนุษย์จับตัวไปนะครับผม ซึ่งเรื่องราวระหว่างการตามหาลูกคือโคตรบันเทิงแล้วผม ตัวหนังเรื่องนี้ครับได้รางวัลนะครับแอนิเมชันยอดเยี่ยมแห่งปีด้วยเช่นกันครับ
Dory?
Dory!
Dory!
<gasps> I remembered something. That's not possible. Is it? Okay, is it like a picture in your head and then you think I've seen this before? I just used the word before, which means I'm remembering something. What was I talking about?
Somewhere.
My family! They're out there somewhere. I have to find.